ขาออก เอาทั้งหมดเลยครับ แค่นี้ออกครับ ขั้นตอนต่อไปงัดแบตออก งัดแบตนี้ออกมา แล้วเรางัดตัวนี้ขึ้น นี่ ใส่แต่ แล้วก็แบตออก หลังจากเรางัดกาวออกแล้วครับนี่งัดออกยากอยู่เราก็แกะตัวนี้ออกใส่แบตเชื่อมต่อกับแบตครับ นี่ ยกแบตออกก่อนครับ ครับ กาวแน่นมากครับ ก็หลังจากเราแงะออกจาก จอแล้วครับนี่ เราก็ดึงสายแพรออกครับ นี่คือ ตัวนี้ ยกออกนี้ครับแล้วจากตัวนี้ เปลี่ยนครับ นี่ครับ มาประกอบเลยครับ มาประกอบครับ นะครับตอนนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่สายแพรตรงนี้ลงไปครับ แล้วเราเปิดเครื่องดูครับ เปิดเครื่องดูกันครับ ใช้ได้นะครับ โอเคครับเราประกอบกัน ใช้ได้ครับ หลังจากเรารู้ว่าหน้าจอติดแล้วประกอบเสร็จแล้วเราก็ ยางรัดแล้วก็ใส่น็อตกลับนะครับ นี่การน็อตกลับ ครับมีหมดทุกตัวครับให้ครบมีกี่ตัวใส่หมดเลย นะครับหลังจากเราใส่น็อตเสร็จครบหมดแล้วนะครับนี่รอบนี้หมดแล้ว ทากาวครับนี่หยอดกาว นี่ครับ เราไล่ทากาวตรงนี้ครับ รอบเลยครับ นะครับหลังจากหน้าจอมันติดแล้ว เราก็ติดฟิล์มใหม่เลยครับนี่ ลอกอันนี้ออกครับลอกหน้าออก เราไปติดฟิล์มไป นะครับแล้วเราก็ประกอบเสร็จแล้วครับ infinix Smart 9ครับหลังจากหน้าจอมันแตกครับ เราก็ใส่ฟิล์มให้ใหม่ครับนี่ครับอุปกรณ์ของเรา เสร็จเรียบร้อยครับ กดปุ่มปิดครับ ใช้ได้ครับ ไหลลื่นครับ ไหลลื่นดีครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ การใส่หน้าจอ infinix Smart 9 เสร็จสิ้นครับพร้อมติดฟิล์มครับ ครับ เรียบร้อยครับ